เปิดผลการชันสูตรป้าบัวผันเสียชีวิตจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองและภาวะอกรวน ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าผลการชันสูตรพลิกศพของนางสาวบัวผันตันสุขอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ระบุว่าสภาพศพภายนอกนะคะพบบาดแผลฉีกขาดยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร บริเวณหน้าผากด้านซ้ายค่ะยาวมาจนถึงกลางหน้าผากและมีความลึกถึงกระโหลกศีรษะค่ะ ส่วนบาดแผลฉีกขาดอีกจุดหนึ่งนะคะขนาด ห้า เซนติเมตร บริเวณขมับด้านซ้ายถึงกระโหลกศีรษะเช่นกันค่ะรวมถึงมีกระโหลกศีรษะแตกบิ่นบริเวณใต้ต่อบาดแผลด้วยขณะที่สภาพศพภายในค่ะก็คือบริเวณศีรษะนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นกะโหลกศีรษะแตกบิ่นพบเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกซีกขวาและเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นในโดยทั่วไปค่ะทรวงอกกระดูกซี่โครงที่ สามถึงเจ็ด หักหลายท่อนไม่พบเลือดออกแต่พบลมรั่วในช่องอกส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตโดยตรงก็คือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองร่วมกับภาวะอกรวนโดยภาวะอกรวนก็คือการบาดเจ็บของทรวงอกที่มีการหักของกระดูกตั้งแต่สองซี่ขึ้นไปค่ะและแต่ละซี่หักมากกว่าสองตำแหน่งซึ่งส่วนของซี่โครงที่หักนี้นะคะจะแยกออกจากผนังทรวงอกทำให้ผนังทรวงอกนั้นเสียรูปและสูญเสียความมั่นคงแข็งแรงขณะเดียวกันวันนี้มีประเด็นที่ชาวโซเชียลมีเดียนะคะสงสัยหลังจากที่แม่ของเชนโทรศัพท์มาพูดคุยในรายการโหนกระแสเทปวันที่ สิบเก้า มกราคมโดยแม่เชนอ้างว่าเชนโดนยึดโทรศัพท์ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกห้า ทำให้ไม่สามารถโทรติดตามลูกได้เวลาออกข้างนอกตอนดึกๆแม่ก็ออกตามหาลูกไม่เจอแต่ก่อนหน้านี้มีการเปิดแชทกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการพูดคุยกับรุ่นพี่ถึงต้นตอของการทำร้ายป้าบัวผันโดยระบุข้อความว่าต้นเหตุคือเชนได้กล่าวหาว่าป้าบัวผันนั้นทำ power bank ของตนเองหายโมโหจึงไปทำร้ายซึ่งเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าแท้จริงแล้วเชนทำตกหายเองเพราะว่าวิ่งไล่ป้าบัวผันซึ่งทำให้สังคมตั้งคำถามว่าไหนแม่บอกยึดโทรศัพท์ลูกไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกห้า แล้วเชนนั้นจะพก power bank ทำไมมาดูในฝั่งของคดีกันบ้างค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองระบุตำรวจอารัญญประเทศหนึ่งนายจะผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดส่วนอีกหนึ่งนายผิดวินัยตำรวจค่ะปมถุงดำคลุมหัวลุงเปียกพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองแถลงความคืบหน้าคดีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงหลังมีคลิปเสียงตำรวจชุดสืบสวนสภ.อรัญญประเทศบังคับขู่เข็นให้นายปัญญาคงแสนคำหรือลุงเปียกรับสารภาพในคดีป้าบัวผันโดยพบว่ามีตำรวจสภ.อรัญญประเทศสองนายค่ะโดยตำรวจคนแรกมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคนที่สองมีความผิดฐานพรบทรมานจึงมีการสั่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองสอบเพิ่มเติมส่วนการสอบสวนตำรวจทั้งสองนายเบื้องต้นตอนนี้ให้การปฏิเสธในการใช้ถุงดำคลุมหัวลุงเปียกแต่ชุด สืบสวนนั้นมีหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าตำรวจสภ.อรัญญประเทศนั้นใช้ถุงดำคลุมหัวลุงเปี๊ยกจริงค่ะส่วนข้อหาพรบการทรมานขณะนี้ลุงเปี๊ยกยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์หลังเข้ารับการรักษาโรคสุราเรื้อรังต้องรอประมาณเจ็ดวันค่ะพนักงานสอบสวนถึงจะมีการสอบปากคำลุงเปี๊ยกเพิ่มเติมได้และสามารถแจ้งข้อหาเอาผิดตามพรบการทรมานกับตำรวจทั้งสองนายได้ส่วนคดีของป้าบัวผันพนักงานสอบสวนจะสามารถแบ่งกลุ่มผู้ต้องหาออกมาเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มลูกตำรวจห้าคนที่มีคดีค้างเก่าสี่คดีได้แก่คดีทำร้ายร่างกายคดีล่วงละเมิดทางเพศซึ่งนายโกะจะมีสี่คดีและนายเชนสองคดีส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มตังไม่ออกสิบสองคนจะมีคดีค้างเก่าสองคดีคือคดีทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตและคดีทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สินหรือการเผารถโดยเบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ทำการกวาดล้างปิดเมืองติดตามตัวแก๊งตังไม่ออกแล้วแต่อย่างไรก็ตามต้องมีผู้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจด้วยจึงจะสามารถตรวจสอบและแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มเยาวชนนี้ได้เจ้าหน้าที่สูบน้ำจากคลองใกล้จุดโรงงานพลุระเบิดค่ะพบชิ้นส่วนที่เป็นท่อนขาและถังเคมีเพิ่มเติมโดยตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ครบทั้ง ยี่สิบสาม รายแล้วพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตรกล่าวค่ะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการสูบน้ำในคูในบ่อออกหมดแล้วนะคะโดยผลการสูบน้ำปรากฏว่าพบชิ้นส่วนท่อนขาหนึ่งท่อนแล้วก็มีถังเคมีอีกหนึ่งถังถือว่าการค้นหาชิ้นส่วนร่างกายผู้เสียชีวิตและเก็บพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วค่ะจากนี้ก็จะนำไปตรวจพิสูจน์ต่อไปอย่างน้อยๆนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำเต็มที่เพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งของร่างที่ไร้วิญญาณขาดหายไปค่ะขณะเดียวกันตำรวจนิติเวชและกองพิสูจน์หลักฐานก็สามารถตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบจนทราบว่าร่างผู้เสียชีวิตเป็นใครบ้างและญาติของใครครบแล้วตอนนี้ ยี่สิบสาม ร่างค่ะทำให้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการพิจารณาการคืนศพก็ได้มีการส่งมอบร่างให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลแล้วค่ะโดยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจก็บอกว่าสาเหตุของการเกิดระเบิดในครั้งนี้นะคะเบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นก็คือการเสียดสีและการเกิดประกายไฟค่ะส่วนการเสียดสีหรือการเกิดประกายไฟจะมาจากวัตถุไหนนั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆเนื่องจากว่าหลักฐานในที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายทั้งหมดโดยสำคัญนะคะคือต้องตรวจว่าสารเคมีที่อยู่ในจุดเกิดเหตุทั้งยี่สิบหลุมเนี่ยตอนนี้ผลการตรวจสอบเป็นสารอะไรเพราะว่าหลุมทั้งหมดเป็นหลุมที่มีความลึกมากลึกกว่าผิวดินปกติโดยเชื่อว่าเกิดแรงระเบิดที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นที่การเก็บสารเคมีของโรงงานด้วยขณะที่ฝั่งของปภ.สุพรรณบุรีนะคะบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ศูนย์รักษาการช่วยเหลืออยู่ที่วัดโรงช้างเปิดให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะและก็มีการประชุมกันแล้วเห็นตรงกันว่าจะมีการปิดศูนย์รักษาการช่วยเหลือในวันนี้แต่ก็ยังคงมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปช่วยเหลือดูแลญาติผู้เสียชีวิตให้ถึงที่สุดค่ะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ซ้ำซากค่ะที่พระรามสองอีกแล้วนะคะรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกไม้อัดพลิกคว่ำทำไม้อัดหล่นเต็มถนนค่ะทำให้พระรามสองเนี่ยติดขัดอย่างหนักเลยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทำให้ถนนพระรามสองติดขัดอย่างหนักเลยค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโดยอุบัติเหตุนะคะเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกไม้อัดค่ะพลิกคว่ำทำให้ไม้อัดเนี่ยร่วงลงบนถนนขวางถนนนะคะต้องปิดการจราจรเลยค่ะ โดยปิดในทิศทางของถนนพระรามสองมุ่งหน้าทางด่วนบางขุนเทียนทำให้การจราจรบนถนนพระรามสองค่ะเข้ากรุงเทพมหานครนะคะช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นติดขัดอย่างหนักเลยค่ะโดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเป็นทางลงสะพานยกระดับพระรามสองที่จะมุ่งหน้าไปด่านเก็บเงินบางขุนเทียนรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้นะคะหมวดจังหวัดกระบี่ซึ่งบรรทุกไม้แผ่นเป็นไม้อัดมาเต็มคันรถค่ะแล้วก็มาพลิกคว่ำตรงบริเวณเชิงทางลงสะพานยกระดับพอดีค่ะทำให้ไม้อัดที่บรรทุกมาเต็มรถเนี่ยคว่ำแล้วก็ร่วงลงพื้นทั้งหมดเลยค่ะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องเร่งช่วยกันยกแล้วก็เคลื่อนย้ายแผ่นไม้อัดที่กีดขวางการจราจรอยู่ค่ะแล้วก็เอารถเครนเนี่ยมาช่วยยกรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนี้ออกจากพื้นผิวการจราจรค่ะแล้วก็มีการคาดการณ์นะคะว่าเปิดการจราจรในช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็ต้องใช้เวลาในการระบายรถด้วยค่ะปิดท้ายกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้กันบ้างค่ะวันนี้นายกไปเชียงใหม่นะคะเยี่ยมชมโครงการศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ยืนยันค่ะรัฐบาลพร้อมสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรอย่างเต็มที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะวันนี้นะคะพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมโครงการบริหารการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยตัวอย่างพันธุ์พืชที่ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จในตอนนี้นะคะก็คือพืชกลุ่มปทุมมาและกลุ่มกระเจียวค่ะที่ต่างชาติเขาเรียกว่าสยามทิวลิปโดยนี้เป็นการคิดค้นสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะทำให้ดอกมีสีสันสวยงามมากค่ะจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของภาคเหนือในตอนนี้ไปแล้วนะคะรวมถึงจะมีกล้วยไม้แวนด้าดอกไฮเดรนเยียแล้วก็ล่าสุดมีการส่งเสริมปลูกต้นวาซาบิแล้วด้วยนะคะเพราะว่าขายได้ถึงกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าการมาเยี่ยมชมครั้งนี้นะคะเป็นการ kick off จุดเริ่มต้นที่ดีค่ะในการหารือร่วมกันระหว่างรัฐบาลภาครัฐภาคเอกชนจะได้ร่วมกันพัฒนาสินค้าทางการเกษตรของไทยให้มีศักยภาพนายกยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องค่ะที่จะให้เกษตรกรทุกรายเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดผู้บริโภคยกระดับรายได้ประชาชนได้อย่างยั่งยืนเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News